แต่สิ่งที่จะเกิดเนี่ยเราห้ามไม่ได้หรอกฮะ
เรารู้ก็รู้เฉยๆแล้วก็รอดู
ก็ห้ามไม่ได้ ก็หยุดไม่ได้ฮะ เพราะมันเป็นกรรมไง
ค่ะ
อย่าง ใต้น่ะ ที่มันฆ่าฆ่าทุกวันน่ะเมื่อก่อนมันฆ่าฆ่ากันอย่างนี้แหละ
อืมครับ
มันมีเชื้ออยู่ มันมีสายใย มันมีเหตุไง เราไม่สามารถจะ จะช่วยได้ อธิษฐานไม่ได้ สมัยพระพุทธเจ้ารบกันท่านยังช่วยไม่ได้เลย
ครับ
ญาติ รบกันเนี่ยทางเมือง แย่งน้ำกันอะไรประมาณนี้ท่านยังช่วยไม่ได้เลย
ขนาดยุคนั้นพระพุทธเจ้าอยู่
ใช่
นะฮะ
เรื่องของกรรมมันช่วยไม่ได้หรอก เหมือนพระโมคคัลลานะ
ครับ
หนีหลายรอบอะ
โอ้
โดนทุบหลายรอบอะ
ครับ
เพราะมีฤทธิ์ไง ถ้าไม่ ถ้าไม่ตายโดนโดนทุบ มันก็จะ <laughs> มันจะโดนอยู่แล้วไง โดนโดนทุบหลายรอบก็เลยมาพิจารณาว่าโอ้มันเป็นกรรม สุดท้าย ไม่เกิดแล้วนี่ก็ต้อง โดนทุบอยู่ดีไง คือหนีไม่พ้นอากรรมอ่ะ
กรรมหนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นหรอกสุ
ครับ
พ้นคือหนักเป็นเบานั่นแหละ
อ๋อ
เราก็หายแล้วแหละ
ครับ
พอเราทิ้งกรรมไว้ไง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ มันก็อยู่ตรงนั้นแต่จิตเราเป็นตัวบันทึก
อืม
เรานึกมันก็มาน่ะนะพูดทุกวันนั่นแหละ ใครจะใหญ่เกินกรรมอะไรประมาณนี้
ครับ
มีอยู่วัดหนึ่งเขียนเลยใครจะใหญ่เกินโลง
<laughs>
มีใครใหญ่เกินโลง
ฮะ อืมใครจะใหญ่เกินกรรมนะฮะ แล้วที่
เพราะนั้นพอเผากรรมที่ไม่ดี
ครับ
หลวงพ่อท่านบอก คือมันห้ามไม่ได้หรอกคนที่ห้ามกรรมไม่ดีได้คือคนดีเหนือ คือเป็นเป็นพรหม
อืม ครับ
มีอารมณ์เบา มันเหนือเหตุเหนือผล แต่ว่า
เหนือเหตุเหนือผล
ทำดี ก็คือไม่ดี
ครับ
ไม่ดีก็คือดีอะไรประมาณนั้นแหละถ้าถ้าจิตมันระดับนั้นละ
ข้ามไปแล้ว
คืออารมณ์มันจะเบา
ครับ
มันจะไม่กลัวกลัวแล้วไม่ทำทำแล้วมากลัวอะไรประมาณนี้
ที่หลวงตาบอกกรรมหนักเป็นเบาได้ใช่ไหมฮะมันเบาได้จากอะไรฮะ
ใช่ มันเบาได้จากกรรมดีเพิ่มขึ้นกรรมไม่ดีอยู่อย่างเดิม
กรรมดีทำเพิ่มมากขึ้น
ถูก ลองตาบี้ตาบันสวดมนต์ทั้งวันนี่นี่ลาออกจากงานเลย สวดอย่างหลวงตาหนี หนีไปนี่แหละ พอเองหนีไปเลย ไม่เรียนต่อ อยู่กับพระนี่แหละท่านบอก
ม
ถ้าทำได้ก็โอเคละ
ครับ
ท่านก็จะรวยละ อ้าวบางคนไม่เชื่อหลวงตานั้นนะสวดมนต์แล้วรวยเนี่ย แน่จริง ทิ้งที่ทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้งไปอยู่ ที่ไหนก็ได้ที่มีอาหารนะ อยู่นั่นฝึกนั้นจากสิบปี มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องห่มนะ
อืม
จดจ่ออยู่นั่นนะนะ
ครับ
ถ้าไม่เกิดก็คือไม่เกิดเลยล่ะ <laughs> รู้แน่นอนล่ะ
แรกๆที่สวดมนต์นะครับหลวงตาเคยเขาบอกว่าเคยรู้สึกอยากรู้ว่าพระดิ้นได้เป็นยังไงแล้วมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า <coughs> พอมันผ่านจุดนั้นมาแล้วคือได้รับรู้แล้วว่ามันดิ้นจริงๆนะฮะคือหลังจากนั้นก็ไม่มีความรู้สึกอยากรู้อีกเลยนะฮะ
พระมันดิ้นนะสมัยหลวงตาฝึกกับหลวงปู่แล้ว
ครับ
เคยเล่ามาหลายครั้งแล้ว แต่นานแล้วจะเล่าที
ครับ
<laughs> สมัยหลวงตาไปฝึกกับท่านเนี่ยมันก็ไปเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมล่ะ ส่วนใหญ่จะไป ติดรถเข้าไป ก็มีพวก วันนั้นเข้าไปนั่งในกุฏิท่าน
ครับ
สามคน
อ๋อ
นั่งก็เอาพระมากำ ใช่ไหม <laughs> ต่างคนก็ต่างหลับตา ภาวนาไตรสรณคมเมื่อก่อนเนี่ย อยู่ๆไหทั้งหมดนะปิ๊บทั้งหมดเนี่ย ในห้องมันมีแต่ไหทั้งไหทั้งปิ๊บอะ
ครับ
พระท่านเนี่ย โห เหมือนหนูอยู่นั่นเลยรู้วิ่ง
อืม
มันดิ้นอ่ะคล้ายๆมันสั่นนะ
สั่นฮะ
เราก็ลืมตาเอาลืมตามันก็หยุดนะ พอหลับตากันสั่นอีกที หลวงพ่ออยู่ข้างนอกอะวันนั้นไม่มีคน
ครับ
ท่านบอกพระข้าเนี่ยเดินได้และดิ้นได้
อืม
ตอนนี้แพงแล้วล่ะจะแพงแล้วนะที่หลวงตาพูดไปเนี่ย
ครับ
เพราะมีพยานตั้งสามคนนะ
โอ้
สามคนยังมีชีวิตอยู่ได้ในตอนเนี้ย
ครับ
แต่ก็งำเหงือกนะเจ็ดเจ็ดสิบนะ
เพราะใหม่ๆที่เราฝึกนะครับหลวงตาเขาก็บอกเขาอยากพิสูจน์อยากรู้นู่นรู้นี่อยากรู้ว่ามันจริงไหมแต่พอตอนนี้มันผ่านไปมันไม่อยากพิสูจน์อะไรเลยมันอยากแค่อยู่กับพุทธมนต์เฉยๆนะฮะ
ถูก เหมือนกับอยากรวยน่ะ
ฮะ
อืมแต่เราพอแล้วมันก็ไม่อยากแล้ว
พอมันรู้แล้วนะ
ใช่
ครับ
ดูแล้ว เงินจะทับตัวเองตายมันก็ไม่เอาเนาะ
อืม
ถ้าอยู่นานแล้ว มีหลายองค์โดนทับตาย ตายสนิทเลย ตายแล้วไม่เกิดด้วยนะ มันโดนทับ
อืม ทำไมสวดมนต์ถึงทำให้เราเอาว่ารวยหรือมี มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
มันเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายแต่เกิดมันมีฐานนะทุ
ครับ
มนุษย์ไม่มีอะไรมากนะ ว่าจริงๆแล้ว ถ้าเข้าใจละพอดีอ่ะ
พอดี
มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องห่มยารักษาโรค
ครับ
แล้วก็ตาย ตายแล้วเอาไปได้ไหมล่ะ ที่สะสมไว้ ถ้าคุณยังติดอยู่เนี่ยเวลาตายถ้าคุณนึกถึงสิ่งเหล่านั้นคุณก็ไปอยู่ที่กระโปรงคุณนั่นน่ะ กางเกงมั่งรถมั่งนั่นแหละ ใช่ไหมจู เหมือน พระในพระไตรปิฎกอะ ไปอยู่ใน จีวรตั้งเจ็ดวัน ไปเป็นเลน ดีนะอายุมันเจ็ดวัน คือตอนออกจากร่างเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย อารมณ์ไหนอารมณ์นั้นนะ
ครับ
พระองค์นั้นท่านนึกถึงจีวรนะ จีวรใหม่ ที่เขามาถวาย
อืม
พี่สาวถวายหรือไงมันเนี่ย ตายกำลังตายพอดีเลยกำลังป่วยไง
ครับ
ตายก็คิดไปก็ ไปเป็นเลนเป็นไรนะ
โอ้แค่แวบคิดแวบเดียว
อ่ามันก็ออกตอนออกนะจิตออกจากร่างนะนะ
โอ้โห
มันไม่ง่ายๆนะ มีใครอยากตายไหมเรา ไม่มีหรอก จะไม่ ถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย มันก็มีฐานฐานคือความเข้าใจเนี่ยมันไม่กลัวแล้วไง
ครับ
แต่มันกำหนดได้เวลาจะตายเราก็ออกจากออกจากออกก่อนนะ ก็มันบีบเราอยู่แล้วไง ปวดหัวปวดท้องมันก็บีบเรา
ครับ
เราไม่กินยาเราก็ออกจากร่างไง
โอ้
<laughs> แต่ถ้ามันป่วยจริงๆ <laughs> ป่วยจริงๆเลยนะอย่างมะเร็งความดันอะไรพวกเนี้ย หรืออุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
มันอยากออกไหมเขาเข้าออก
มา การรับคลื่นนะครับหลวงตาเช่นว่าการที่เราไปเสพหรือไปเห็นข่าวข่าวแล้วมันมีผลต่ออารมณ์เราอย่างเงี้ยฮะ
เรายังไม่พร้อมที่จะดูในสิ่งพวกนี้หลีกได้ก็หลีก ถ้า ถ้าคนที่เขาพร้อมเนี่ยเขาจะไปด้วย ปัญญา
ครับ
กลางๆ แล้วก็บวก
อืม บวก
ใช่ คิดเป็นบวกอะ คิดเป็นกลางๆแล้วก็คิดเป็นปัญญา
ครับ อ๋อ
ในสิ่งที่เราสัมผัส ในโทรศัพท์มั่ง ในตาหูจมูกลิ้นกายนะ มันจะไม่มีลบ
ครับ
มันจะไม่ไปตามคลื่นเขา คลื่นที่ไม่ดีมันจะไม่ตาม
ครับ
ตามเฉพาะ เฉพาะคลื่นที่ดีๆ
พอเราเห็นเราสามารถควบคุมอารมณ์เราได้เราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ไหลไปตามนั้นอย่างนี้แหละ
มันชินนะตุ ถ้าเราชินจาก การสวดมนต์เนี่ย มันก็ห่างจาก ความชินทางโลก ขณะที่เราสวด
ครับ
เพราะทางโลกเนี่ยเราบันทึกตั้งแต่จำความได้ โลกล้วนๆเลยนะ แต่เด็กนี่ดี พ่อแม่เข้าวัดเนี่ย
ครับ
ยังมีมาสวดมนต์ คนสมัยนี้ยากนะ คนโบราณก็ยังพาลูกหลานก็
ครับ
ไปวัด สมัยนี้ ชวนไปวัดเหรอ ไม่ไปหรอก
ครับ
ใช่ไหม ชวนไปเที่ยวเราไป
อันนี้
เด็กทุกวันนี้มันบางบางส่วนมันจึงไม่ไม่เข้าใจเรื่อง
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดไม่เข้าใจเรื่องของพวกนี้
โอ้
ไม่สนใจเลยฮะ
ฮะ อันนี้ชวนแม่มาวัดเอาชุดนักเรียนมาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแต่งชุดนักเรียนแล้วขับไปโรงเรียน
อ๋อ เออก็ดีแล้ว
ไอ้คำว่าของเก่านะหลวงตา
ของเก่าถ้า ของเก่า จะออกมามันก็มีของใหม่อะทุก
ของเก่าของใหม่
อ้าวนี่ก็ นี่เรามาจากอดีตใช่ไหมล่ะ การกระทำจากอดีตปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรา หยุดปัจจุบัน มันก็จะย้อนอดีต
ครับ
คือหยุดทางโลกอ่ะ มาถึงสวดมนต์ภาวนาฝึกกรรมฐานอยู่กับพระเนี่ย ถ้าจิตมันเบาๆอ่ะ มันก็จะย้อนอดีตได้
ครับ
อดีตชาตินี้ละ
อ๋อ
ถ้าย้อนชาตินี้ได้ชาติที่แล้วก็ได้
ครับ
แต่มันต้องฝึกไง ไม่ใช่วันสองวันหรืออะไรเนี่ย ถึงจะย้อนได้มันต้องใช้เวลานะ เพราะเราบันทึกมันต่างจำความได้อะ
ครับ
มันต้องใช้ความเพียรเหมือนการเรียนหนังสือแหละ ถ้าเราเรียน ตั้งใจเรียนมันมันก็จำมันก็จบอะ เรียนพุทธศาสตร์นะสวดมนต์เหมือนกันนะอยากคุยกับวิญญาณอยากคุยกับหลวงปู่ได้เนี่ยมันต้องเพียรนะ
ครับ
คือเพียรอยู่กับท่านนะ ไม่ไปไหนอ่ะ
อืม
คำว่าเพียรเนี่ย
เพียร
ไม่ใช่มานั่งทนนะนะไม่ใช่
นั่งทน
อันนั้นมัน เพียรเพื่อเจ็บปวด
ทน
ทนเพื่อเจ็บปวดนะมันปวดนะ
ทนทุกข์
คำว่าเพียรหมายถึงนึกถึงท่านบ่อยๆเดินไปเดินมากันนึกบ่อยๆสวดบ่อยๆไง
ครับ
คิดไปทั้งโลกก็กลับมานะคำว่าเพียรนะ
ถ้ามีคนบอกว่าอย่างนั้นนะไม่ได้เรียกว่าขันติเลยฮะ
ความภาคเพียร
ฮะ
จิตจดจ่อ
อ่า
ในสิ่งที่ต้องสิ่งที่ตัวเองต้องการรู้
ครับ
ต้องการสัมผัสต้องการเห็นต้องการเข้าใจในตรงเนี้ย
แล้วเพียรกับวิริยะนะ
อันเดียวกันนะทุ
อ่า
วิริยะขันติ
ครับ
อธิษฐาน กับสัจจะมันเดียวกันนะ มันต้องไปพร้อมกัน
บารมีสิบนะ
สัจจะความจริงอธิษฐานก็ความมั่น
ครับ อืม
จริงจังและมั่นคงในสิ่งที่เรา จะทำเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดความเพียรมีขันติมีวิริยะเข้าไป
อ๋อ
บารมีสิบมันก็เข้าไปด้วย
ครับ
มันเป็นกำลังเสริม
อืม
มีพรหมวิหารเข้าไป ทับเนี่ยมันต้องมีเสริมจิตมันเสริม
ออปชั่นใช่ไหมฮะ
ใช่
มีหลากหลาย
ถ้าเป็นศาสตร์หลวงปู่เนี่ยก็คือ จุดแรกคือพรหมวิหาร เมตตา
ครับ
พอเมตตาบ่อยๆกรุณามุทิตาอุเบกขาเข้ามา
อื
บวก
ม
บารมีรวมหลวงปู่
ครับ
บวก จักรพรรดิเข้าไป
ครับ
บวกบุญที่เราทำอยู่เนี่ย ถ้าไม่รู้อะไรไงไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เราเราจะรู้ได้ไงครับหลวงตาว่าคนไหนเนี่ยมีเมตตาเราดูจากอะไรได้บ้างทั้งภายนอก
ไปอยู่ใกล้ๆก็รู้ฮะ
ฮะ
แม่ชีบางคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆพออยู่ใกล้ๆตอนแรกเนี่ยก็ดูดีนะ พอนานเข้าเนี่ย พอไม่พอใจก็เกิดความรู้สึกไง
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
เขาอยากอยู่ด้วยไหมล่ะ
อ๋อ
ใหม่ๆก็อยากอยู่อ่ะ
ฮะ
อืม นี่หลายองค์
อยู่ไปอยู่มา อืม
ดังๆก็หลายองค์
ครับ
ทิ้งลูกศิษย์ละ เขาเรียกว่าทิ้ง
ทิ้ง
อ้าวเขาหนีไปหนีจากไงเขาไม่อยากอยู่แล้วไง
ทิ้งกับลาพุทธภูมินี่เหมือนกันไหม
คล้ายๆกันนะ เขาไม่อยากไปแล้วไง
อ๋อ
ไอ้ที่ไปอยู่ก็คือคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันจริงๆ
ครับ
คือเป็นลูกเป็นหลานยังไงก็ทนหน่อยอะไรประมาณนี้
อ่ะอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนที่การที่พวกเราได้มาสวดมนต์ได้มารู้จักหลวงปู่ดูได้มารู้จักหลวงตา แสดงว่ามันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรสายใยกรรมที่เกี่ยวข้องกันบ้าง
มันมีสายใยเรื่องของไตรสรณาคม
อ๋อ
สายใยกับพระพุทธเจ้าในอดีต
ครับ
พระพุทธเจ้าในอดีตท่านก็เป็นโพธิสัตว์นั่นแหละ เพราะโพธิสัตว์คือพุทธะนะ
ครับ
ถ้าบารมีเต็มท่านก็ตรัสรู้ไปแล้วถ้าเรียกว่าหนอพุทธภูมิ
อืม
พุทธศาสนามันก็มีไม่มีอะไร มีหนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิและหัตถภูมิ
ครับ
ส่วนปัจเจกกับหนอเนี่ยต้องสร้างเอง ส่วน อรหันตภูมิเนี่ย จะต้องรอพุทธะไง
อืม ครับ
ต้องรอพุทธเจ้า ตรัสรู้ท่านมาเทศถึงจะไปได้นะ
ครับ
แต่ปัจเจกภูมิเนี่ยไม่ใช่ พอท่านเต็มแล้วท่านเห็นท่านก็ตรัสรู้เอง
ครับ
แต่ท่านไม่สอนใคร
คือคำปรารถนานะครับนอกจากสามอย่างเนี่ยฮะมีอย่างอื่นให้พวกเราเลือกอีกไหมครับหลวงตา
ก็มีเป็นสาวกภูมิ
สาวก
พุทธสาวก
พุทธสาวก
เบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลัง ชำนาญฤทธิ์ชำนาญปัญญาอะไรประมาณเนี้ย
คือพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์
ใช่
มีสาวกเป็นเขาเรียกว่า
โอ
แต่ละแต่ละพันแอกแต่ละประเภทที่ชำนาญอย่างนี้เหรอฮะ
้ ถูก ชำนาญ
อ๋อ
เหมือนพระอนุรุทธ ชำนาญเกี่ยวกับญาณใช่ไหม ญาณทัศนะ
ครับ
รู้แล้วรู้ระดับคนตายรู้ว่าไปตอนนี้ไปไหนขนาดไหน ตอนที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพาน
อ๋อ
มันจะไปตามขั้นขั้นขั้นเนี่ยท่านจะรู้ไง
ครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเหมือนคนที่ปรารถนาพุทธภูมิเนี่ย ก็คือต้องมีบริวารคอยช่วยเหลือ
อ้าว
บริวารเหล่านี้ก็คือเก่งคนละด้านคนละด้าน
ถูก
มันก็ช่วยกันสร้างบารมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ถูก ถูกต้อง
อ๋อ
ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้นะ
ครับ
มันก็ต้องใช้พวก ก็เหมือนกับจักรพรรดิอะ
ครับ
จักรพรรดิเนี่ยจริงๆก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ
อืม
คนที่จะไปเกิดพร้อมกับท่านก็คือ บริวารท่านนั่นแหละ
ครับ
จะเป็นนางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้ว นางขวดนางอะไรพวกเนี้ย ก็ตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งนะ
ครับ
เวลา ยุคว่างศาสนามันจะมีพระปัจเจกกับจักรพรรดิเลื่อมๆกัน
อืม
มันเป็นการต่ออายุของมนุษย์ อาจจะเข้าใจยากเรา ไม่ได้ปรารถนานี่เรา เราไม่รู้หรอกนะ
ครับ
เพราะคลื่นพวกนี้มันอยู่ในโลกนะ ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยไม่เอาไปไม่มีใครเอาอะไรไปได้ไง
ครับ
เราก็เตือนว่าแต่เกิดเราก็เอาอะไรไปไม่ได้
ครับ
แต่เราทิ้งกรรมไว้
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่กรรมไม่ดีไง <laughs> เราต้องเป็นอย่างนี้ไง <laughs> ถ้างั้นเราก็ไม่เกิดแล้วไง
ครับ
<laughs> หรือไม่ก็เรารอองค์ใดองค์หนึ่งอาจจะรอพระศรีก็ได้อาจจะรอองค์ต่อไปก็ได้
ครับ
คือปรารถนาไปกับท่าน พวกนี้ก็หมั่นทำบุญนะ
อืม อ่ะอย่างสมมุติว่ามีคนอธิษฐานเช่นว่าอธิษฐานตามหลวงปู่หรืออธิษฐานตามหลวงตาอย่างเงี้ยคนที่อธิษฐานทุกคนจะได้ตามทันไปเจอทุกคนไหม
มันไม่แน่หรอกตุ
ครับ
บางคนก็ตามไปพอขี้เกียจตามก็ลา เหมือนพระพุทธเจ้าเหนือหนองพุทธภูมิ ท่านรู้ว่าท่านจะตรัสรู้อีกนานท่านก็ลาบางองค์อะ
อ๋อคนตามก็ตามไม่ไหวก็มีเหมือนกัน
มันก็ตามองค์อื่นมันคลื่นเดียวกันไง
ก็หยุดแล้วก็ลาไปเหมือนกันเนี่ย
ใช่
อ๋อ
อย่างเราตามโพธิสัตว์นะ
ครับ
สมมติว่าตามเป็นนางแก้วนางขวดเนี่ยนะไปนานๆขี้เกียจเกิดเขาก็ลาได้
สมมติอธิษฐานเป็นนางแก้ว
ใช่
หลายชาติแล้ว
หลายชาติแล้วก็ต้องรอเขาก็ต้องรอจังหวะรอเขารอ รอว่าองค์นี้เนี่ยทำนายเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะ ลงมาทันทีอ่ะ
อ๋อ
คือในเบื้องบนเนี่ยเขารู้ข้างบนน่ะพวกเทวดาหรือพรหม
ครับ
พวกนี้เขามีกำลังบุญอยู่แล้วไง
ครับ
เพราะเขาอธิษฐานทุกครั้งที่เขาทำบุญไงปรารถนาอย่างนี้อย่างนี้ย้ำอยู่งั้นน่ะกี่ภพกี่ชาติก็ย้ำอยู่งั้นน่ะ
อื
มันเยอะไหมล่ะ
มครับ
มันก็เยอะ
ขนาดเยอะแต่บางองค์ก็ยังลาอยู่นะ
กลาง พอดูแล้วมัน มันไกล
ที่หลวงตาพูดว่าเวลาแผ่เหมือนใยแมลงมุมเนี่ยฮะ
มันก็แผ่ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้าง รูปลักษณ์ที่เราอธิษฐาน
ครับ
แล้วก็คนที่สวดพร้อมกับเรา มันก็สว่างเป็นหย่อมๆมันก็เป็นใยแมลงมุม มันเป็นสายใยก็เรียกสายใย
ครับ
สายใยแห่งกรรม ดีพร้อมกัน
อืม
ทำกรรมดีพร้อมกันมันก็เป็นสายใยไงก็ยังไม่จบ
ครับ เอาเหมือนที่เราสับเพไปที่แผนที่ประเทศไทยบางคนก็จะเห็นเป็นเส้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 นไป
ใช่
ทั่วแผนที่นะฮะ
ใช่
อืม
เวลาเราสวดมนต์เนี่ยถ้าเขา คนบางคนเขาก็ดูนะ ว่าไอ้สวดมนต์เนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร
ครับ
เพราะพวกนี้บางคนเขาละเอียดอะจิตเขาพอแล้วเพราะเวลาสวดมนต์เนี่ยมันไม่มีทางโลกเลยไง เพราะเขากำหนดเห็นเนี่ยเขาก็จะเห็นมันเป็น เป็นสว่างเป็นหย่อมๆทั่วโลกเลยนะตอนเนี้ย
อืม
บางที่บางยังมีจุดเล็กๆเลยอยู่ทั้งขั้วโลกเหนือนู่นยังมีเลยเพราะมีคนสวดมนต์ไง
สว่างแบบริบๆโอ้โห
มันก็จะมันก็จะสวดพร้อมกัน มันก็จะสว่างสายใยมันก็ไปหมดไง ถ้าเรียกสายใยแห่งกรรม เหมือนตุมีธุรกิจทั่วโลกอ่ะ
ครับ
ตุกรรมกรรมธุรกิจอยู่เนี่ยใช่ไหมล่ะถ้าตุหยุดธุรกิจมันก็หยุดหมดแหละ
ฮะ มี อืม
ถ้าเราหยุดสวดพร้อมกันมันก็หยุดพร้อม สายใยก็ขาดไม่มี
ครับ เอาอย่างนี้หลวงตาสร้างโหทั้งรูปทั้งนามสร้างทั้งสถานธรรมสร้างพระสร้างนู่นนี่นั่น แล้วบุญกลับมาเข้าหลวงตา ทั้งหมดเนี่ย
ทุกลมหายใจเข้าออก
ครับ
อย่าอารมณ์เสียกันแล้วกัน ถ้าอารมณ์เสียก็เรียบร้อย
ครับ
เสียประโยชน์ไป หนึ่งวิ
โอ้
ปริมาณบุญก็หายไปหนึ่งวิไง
ครับ
เหมือนหลวงพ่อท่านว่าข้าอารมณ์เสียวิหนึ่งเนี่ย ปริมาณบุญที่ข้าจะ ได้รับเนี่ย ปริมาณเป็นกับ
ครับ
ลองคิดดูมันไกลไหม
อืม
พอท่านทิ้งพลังงานความดีไว้ เจ็ดชาติ <laughs> ชาติที่เจ็ดคือตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
ครับ
นี่ท่านเกิดมาน่ะ ชาติที่เจ็ด มันก็หายไป ชาติต่อไปก็เพิ่มเพิ่มขึ้นไง พอท่านตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดแล้วทำ เกิดทำตายเกิดทำตายไง
ครับ
ไม่ได้เกิดมาเสวยบุญ แต่เราไม่รู้ไง เราไม่ใช่โพธิสัตว์หรือเราไม่ใช่หน่อพุทธภูมิ เพียงเราอยากได้บุญ
ครับ
<laughs> อยากได้บุญมันต้องเข้าใจว่าทำบุญมันได้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
มันต้องพิสูจน์ด้วยนะ
ครับ โอ้แล้วอย่างพวกเราเนี่ยบุญก็น้อยอารมณ์เสียก็บ่อยผมมันไม่ติดลบโหบุญติดลบไปยาวนะ
มันก็ได้บุญมั่งไม่ได้บุญมั่ง คนทำบุญ พร้อมกันนะนะ บางทีเวลาตายไปเป็นเทวดายัง ยังอยู่ชั้นไม่เท่ากันเลย เพราะตอนที่เป็นมนุษย์ บางบางคนก็อารมณ์ ดีตลอดไง
ครับ
มีเสียน้อยบางคนเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็ดีปริมาณบุญมันก็ อยู่ตามนั้นน่ะ
ครับ เหมือนเรามาสวดมนต์พร้อมกันเนี่ยทุกคนเนี่ยบุญเข้าบุญออกไม่เท่ากันนะฮะ
ไม่เท่าฮะ มันจะไปเท่ากันได้ไงบางคนจิตเขายังไม่เบา
ครับ
จิตยังไม่เพลินน่ะ แต่ก็สวดอยู่อะ
อืม ครับ แล้วการที่เราเราเอาบุญคนอื่นมาได้ไหมครับหลวงตา
เอาอะไรนะ
บุญบุญคนอื่นเนี่ย
เอามาได้ยังไงทุก บุญใครบุญกันมันเป็นนามธรรม
ขอยืมบุญกันไม่ได้นะ
ยืมสตางค์ได้ในมนุษย์เนี่ย
<laughs> ยืมบุญหลวงตามาหน่อยหลวงตาพรุ่งนี้จะมีโชคขอยืมบุญหลวงตานิดนึงอะไรเงี้ยหลวงตาบุญเยอะเงี้ยแบ่งให้หนูนิดนึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้นะ
ก็อธิษฐานอยู่นะ
อ่าพอมีสิทธิ์ฮะ
พูดถึง แต่ในโลกวิญญาณเป็นโลกที่มันขอกันไม่ได้
<laughs> อ๋อพอตายแล้วขอไม่ได้
ไม่ได้นะ ก็เหมือนที่หลวงตาหลวงพ่อเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ลุงคนนั้นนะตายแล้วอยากกินนะก็ไม่มี กินก็กินไม่ได้หยิบกินก็ไม่ได้
ครับ
มันเป็นไฟเลยอ่ะ
โอ้
ของลุงก็หนูนนห้อยอยู่นู่นนะครับ ประมาณนี้แหละ พอแกฟื้นแกเลยเข้าใจแกเลยทำตลอด
ครับ
ไม่เมียทำแล้ว
อืม
ทำเองละ ในโลกวิญญาณมันเป็นโลกที่ ไปจากมนุษย์นะ
ครับ หลวงตานิยามคำว่าบุญเนี่ยอะไรที่เราทำแล้วมันถึงเรียกว่า บุญกุศลมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
เต็มเต็มนี่นะ
ฮะ
ก็เรียกว่า ความยินดีความพอใจความศรัทธา
อ๋อเวลาทำขณะทำ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่บังคับ
ครับ
ดีนะสมัยเนี้ย ไม่ค่อยมีพระป่า
โอ้
สมัยหลวงตาทำงานเนี่ย
<laughs> ครับ
เดือนหนึ่งไม่รู้กี่ซองฮะ พวกทำพระป่าคนนี้ก็ทำ มันก็แจกซองเราใช่ไหม
ครับ
ประมาณนี้แหละ
อืม
มันก็หงุดหงิดอะ เวลาทำมันก็หงุดหงิดใช่ไหมล่ะ
มันก็ ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เต็มใจเท่าไหร่
ใช่ มันทำด้วยสังคมไงเข้าใจไหมตุ
<laughs> อ่าครับครับ
อยู่ด้วยสังคมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี มันหายไป ทำบุญด้วยเนี่ย โทรศัพท์ โอนไปทำบุญ
ครับ
เมื่อก่อนมันไม่มีไง มันต้องไป ทำต้น พระป่าต้นกฐินอะไรเนี่ย
แจก ครับ
โลกมันเปลี่ยนนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเจริญแล้วเสื่อม เอาอะไรแน่นอนกับโลกไม่ได้หรอกนะ
ครับ
อะไรจะเกิดยังไม่รู้เลยอะวินาทีข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันบึ้มมาแถว
อืม
โลกนะ
ฮะ
มันก็เปลี่ยนอะ
โอ้เกิดมันยิงผิดขึ้นมาอีกอีกนะ
โอ้โหเสร็จเลย
นอนอยู่บ้านดีๆ
ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะสงครามไหนจะอุบัติเหตุอุบัติภัยไหนจะภัยจากมนุษย์ และอมนุษย์
ครับ เราจะดำเนินชีวิตยังไงไม่ให้อยู่ในความวิตกกังวลเนี่ย
อยู่นี่ดิ สาขาเนี่ยแม่กระจานเนี่ย
อ๋อ แบบ
ฮะ
ไปไปเชียงรายอีกแล้วนะฮะ
โอ้โหแกงกระจาน
<laughs>